จักรวาลขยายตัวอาจเป็นเพราะหลุมดำ หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงเดินหน้าไขคำตอบอยู่ก็คืออะไรที่ไปทำให้จักรวาลขยายตัว จนถึงขณะนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดจึงทำให้มันเป็นพลังงานที่ไม่รู้จักเอาไว้ก่อนและตั้งชื่อให้เล่นๆว่า พลังงานมืด ซึ่งเป็นพลังงานลึกลับและไม่รู้ต้นตอของมันว่ามาจากไหนแต่มันเป็นองค์ประกอบของจักรวาลเรามากกว่า 70% เลยทีเดียว แต่การศึกษาล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์เสนอทฤษฎีใหม่ว่าหลุมดำอาจมีความเกี่ยวพันกับการขยายตัวของจักรวาลและเชื่อว่าหลุมดำนี่แหละที่เป็นแหล่งของพลังงานมืด แม้หลุมดำจะมีความสามารถในการดึงที่แรงมากแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จักรวาลขยายตัว สิ่งนี้อาจฟังดูขัดแย้งกับสามัญสำนึกของเราสิ่งที่เป็นแรงดึงดูดจะไปทำให้เกิดแรงผลักได้อย่างไรอย่างเช่นไปทำให้จักรวาลขยายตัว ทีมนักวิจัยหนึ่งที่มาจากหลายประเทศและหลายสถาบันทั่วโลกบอกว่าพวกเขาได้ลองเปรียบเทียบอัตราการเติบโตของหลุมดำในกาแล็กซี่ต่างๆและพบว่ามีการแพร่กระจายของมวลที่คาดว่าเกิดมาจากแกนของพลังงานมืดซึ่งเป็นพลังงานลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเอกภพ นักวิจัยเปรียบเทียบมวลของหลุมดำในกาแล็กซี่อายุน้อยซึ่งดาวฤกษ์ยังคงก่อตัวกับหลุมดำในกาแล็กซี่ที่ยังอยู่ในภาวะหลับไหลซึ่งไม่มีดาวฤกษ์เกิดขึ้นอีก ผลจากการศึกษาคือในกาแล็กซี่อายุน้อยพบว่าหลุมดำสามารถเติบโตได้โดยการกลืนกินดาวฤกษ์และวัตถุอื่นที่อยู่ใกล้เคียง แต่ในกาแล็กซี่เก่าแก่นั้นเหลือวัตถุเพียงเล็กน้อยให้พวกมันดูดกลืนเข้าไปและกลายเป็นว่าหลุมดำในกาแล็กซี่ที่อยู่เฉยๆมีมวลมากกว่าที่คาดไว้ 7-20 เท่าซึ่งบ่งชี้ว่ามีกระบวนการอื่นนอกจากการกลืนกินดาวที่ไปทำให้หลุมดำเติบโต พวกเขาจึงประเมินว่าภายในหลุมดำน่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น ซึ่งก็คือพลังงานมืดนั่นเองจึงทำให้หลุมดำมีความเกี่ยวพันกับการขยายตัวของเอกภพแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีมนักวิทยาศาสตร์บอกว่าพลังงานมืดน่าจะถูกสร้างขึ้นและกักเก็บเอาไว้อยู่ในหลุมดำไม่ใช่แพร่กระจายไปทั่วกาลอวกาศตามที่นักฟิสิกส์หลายคนเคยสันนิษฐานเอาไว้ ดันแคนฟาลานักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาวายกล่าวว่าเราสันนิษฐานว่าหลุมดำเป็นแหล่งของพลังงานมืดพลังงานมืดนี้เกิดขึ้นเมื่อสสารปกติถูกบีบอัดระหว่างการแตกดับของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่คริส เพียร์สันจากสถาบันดาราศาสตร์ RAL ในสหราชอาณาจักรหนึ่งในทีมวิจัยกล่าวว่า ความสำคัญของงานชิ้นนี้ก็คือการนำเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับหลุมดำที่มีแกนพลังงานมืดมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรกกับการสังเกตที่จับต้องได้ของเอกภพ คาดว่าหลุมดำเหล่านี้จะมีมวลเพิ่มขึ้นเมื่อเอกภพขยายตัว หากการศึกษาของทีมนักวิทยาศาสตร์ถูกต้อง ก็เท่ากับว่าพวกเขาได้ไขปริศนาของหนึ่งในต้นกำเนิดของพลังงานที่ลึกลับที่สุดในจักรวาลได้ แต่จำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกมากมาย ก่อนที่ทฤษฎีนี้จะได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะคำถามที่ว่า หลุมดำสามารถดึงทุกสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาหาตัวเองได้ และในขณะเดียวกันก็ขยายพื้นที่ของจักรวาลออกไป ได้อย่างไร วิกตอร์ คาโดโซ ศาสตราจารย์ฟิสิกส์ของสถาบันเนียบอร์ในเดนมาร์ก ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยบอกว่า แม้แนวคิดนี้สมควรได้รับการตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะเชื่อมโยงหลุมดำกับพลังงานมืด และยังมีข้อโต้แย้งและข้อเท็จจริงจำนวนมาก ที่ยังต้องทำความเข้าใจ หากจะทำให้ข้อสันนิษฐานนี้คงอยู่ต่อไปได้ เขาเสริมว่าความสัมพันธ์ที่งานวิจัยนี้ศึกษาระหว่างมวลของหลุมดำกับอัตราการขยายตัวของเอกภพนั้นค่อนข้างตื้นเขิน และไม่ได้รับการสนับสนุนจากหลักการพื้นฐาน ยังเร็วเกินไปที่จะคิดว่าหลุมดำเกี่ยวข้องกับพลังงานมืดในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งฟาลาก็เห็นด้วยว่า ยังต้องมีการศึกษาอีกมาก แน่นอนว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์อะไรที่นี่ หลักฐานที่เราพบเพียงทำให้แนวคิดนี้ควรค่าแก่การตรวจสอบข้อเท็จจริง และทดสอบเพิ่มเติม แต่ต้องมีการศึกษามากยิ่งขึ้น เพื่อยืนยันหรือหักล้างข้อสันนิษฐานดังกล่าว หลุมดำปรสิตอาจมีอยู่จริง และมันก็หลบซ่อนคอยกัดกินเนื้อในของดาวยักษ์แดง ผลการศึกษาทางฟิสิกส์ทางทฤษฎีที่ตีพิมพ์อยู่ในวารสาร The Astrophysical Journal ระบุว่าในจักรวาลของเราอาจมีหลุมดำประหลาดอยู่ชนิดหนึ่ง ที่ทำตัวเหมือนกับปรสิตคอยดูดกินเลือดเนื้อจากร่างกายของผู้ที่ให้อาศัย ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ ดาวฤกษ์ที่มีขนาดและมวลไม่ต่างจากดวงอาทิตย์ของเรา จนทำให้ดาวฤกษ์ดวงนั้นมีสภาพที่คล้ายกับดาวยักษ์แดงที่ใกล้สิ้นอายุขัยไปในที่สุด ดร.เอิร์ล เบลลิงเกอร์ ผู้นำทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยลของสหรัฐ และสถาบันมักพลังค์เพื่อการศึกษาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ของเยอรมัน ระบุว่าในยุคบรรพกาลที่เอกภพเพิ่งถือกำเนิดขึ้นใหม่ๆ อาจมีหลุมดำขนาดจิ๋วที่เกิดขึ้นจากการยุบตัวของห้วงอวกาศที่มีความหนาแน่นสูง และไปรวมตัวเข้าด้วยกันกับกลุ่มของสสารที่กำลังก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ทำให้มันสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ในดาวฤกษ์ดังกล่าวได้นานหลายพันล้านปี โดยมันจะค่อยๆดูดกลืนมวลสารของดาวฤกษ์เคราะห์ร้ายดังกล่าวไปอย่างช้าๆ และทำให้ตัวมันเองเติบโตขึ้น เดิมทีแนวคิดนี้มาจากการพยายามตอบคำถามเรื่องที่มาของสสารมืด ซึ่งศาสตราจารย์สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์อัจฉริยะผู้ล่วงลับได้เคยเสนอไว้ว่าอาจมีหลุมดำขนาดเล็กมากที่มีมวลเท่ากับดาวเคราะห์ขนาดย่อม อย่างเช่นดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์น้อย หลุมดำเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในยุคบรรพกาลระหว่างช่วงเวลาไม่กี่วินาทีหลังเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบง เนื่องจากมวลสารของเอกภพที่ยังร้อนจัดและหนาแน่นสูงบางส่วนได้ยุบตัวลงจนกลายเป็นหลุมดำที่มีขนาดเล็กผิดปกติดังกล่าว อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันนักดาราศาสตร์ก็ยังไม่สามารถค้นพบหลุมดำจิ๋วที่ว่านี้เลย แม้มันจะมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีสูง โดยฮอว์กิงเคยสันนิษฐานเอาไว้ว่าหลุมดำขนาดจิ๋วจากยุคบรรพกาลนี้อาจเป็นแหล่งกำเนิดของสสารมืด และพวกมันก็แอบซ่อนตัวอยู่ในดาวนิวตรอน หรือดาวยักษ์แดงก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้ดร.เบลลิงเกอร์และคณะจึงทำการศึกษาเพิ่มเติมทางทฤษฎีว่าหากหลุมดำปรสิตมีอยู่จริง และอาศัยอยู่ที่ใจกลางของดาวฤกษ์ขนาดย่อมอย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเรา มันจะมีลักษณะภายนอกแบบใดได้บ้าง ที่จะแสดงออกให้ล่วงรู้ได้ว่าดาวดวงนั้นกำลังถูกหลุมดำในตัวเองกลืนกินอยู่ มีการคำนวณและใช้แบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ทดสอบ ด้วยการใส่หลุมดำจิ๋วเข้าไปในดาวฤกษ์อย่างหลากหลาย ที่มีขนาดมวลตั้งแต่ 0.8 เท่า ไปจนถึง 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ทำให้พบว่าหากหลุมดำนั้นมีมวลน้อยเกินไป มันจะเติบโตได้อย่างเชื่องช้ามาก และต้องใช้เวลาดูดกลืนมวลสารของดาวฤกษ์นานหลายพันล้านปีกว่าจะหมด แต่หากหลุมดำปรสิตนั้นมีมวลเท่ากับดาวแคระ มันก็จะทรงพลังมากขึ้น จนสามารถดูดกลืนมวลสารของดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ได้ ภายใน 1,000 ล้านปี โดยระหว่างนั้นหลุมดำปรสิตจะสามารถสร้างจานพอกพูนมวลของตนเอง รวมทั้งแผ่พลังงานความร้อนและความสว่างออกมามหาศาลได้ด้วย เมื่อหลุมดำปรสิตเติบโตแกร่งกล้ายิ่งขึ้น แสงสว่างและพลังงานของดาวฤกษ์จะไม่ได้มาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันภายในอีกต่อไป แต่ทั้งหมดจะมาจากความเคลื่อนไหวของหลุมดำแทน ทำให้ดาวฤกษ์ที่ถูกปรสิตเข้ายึดครองดังกล่าว กลายเป็นดาวฮอว์กิง เพราะมีลักษณะตรงตามทฤษฎีของฮอว์กิงมากที่สุด ทีมผู้วิจัยยังพบอีกว่า แม้ดาวฮอว์กิงจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกับดาวฤกษ์ทั่วไป แต่ผิวนอกของมันจะขยายใหญ่เหมือนกับดาวยักษ์แดงที่ใกล้สิ้นอายุขัย ทว่าระดับอุณหภูมิของมันจะเย็นกว่าดาวยักษ์แดงมากจนผิดสังเกต ทั้งยังมีคลื่นเสียงจากการสั่นสะเทือนภายในที่ผิดแผกไปจากดาวฤกษ์ธรรมดาด้วย ความรู้ที่ได้จากการทดลองทางทฤษฎีนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ในการค้นหาดาวฮอว์กิงที่อาจแอบซ่อนหลุมดำบรรพกาลซึ่งเป็นที่มาของสสารมืดเอาไว้ โดยในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวยักษ์แดงที่เย็นผิดปกติจำนวนหนึ่งในกาแล็กซีทางช้างเผือกบ้างแล้ว และกำลังติดตามข้อมูลนี้อย่างใกล้ชิด แกนโลกชั้นในและเนื้อโลกไม่ได้หมุนไปในแนวเดียวกัน ปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นใต้พื้นพิภพที่ทำให้ขั้วหมุนของโลกเคลื่อนที่เหมือนกับลูกข่างที่แกว่งตัวส่ายไปมาขณะกำลังหมุน อาจมาจากการเอียงตัวของแก่นโลกชั้นใน จนแกนหมุนของมันไม่ได้อยู่ในองศาที่เป็นแนวเดียวกับเนื้อของโลก ทีมนักธรณีฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นของจีน ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาข้างต้นลงในวารสาร Nature Communications โดยชี้ว่าแกนโลกชั้นในที่เป็นลูกเหล็กแข็ง เส้นผ่านศูนย์กลาง 2,440 กิโลเมตร มีแกนหมุนที่เอียงตัวออกห่างจากแกนหมุนของชั้นเนื้อโลกไปทางทิศตะวันตกราวๆ 0.17 องศา สิ่งนี้ส่งผลทำให้เกิดการสัดส่ายแกว่งตัวไปมาของขั้วหมุนและแกนหมุนของโลก ซึ่งกินเวลาในการเคลื่อนตัวที่ยาวนานรอบละราว 10 ปี อย่างไรก็ตามผลจากการศึกษาล่าสุดที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลการเคลื่อนที่ของขั้วหมุนของโลก และข้อมูลความผันผวนเปลี่ยนแปลงของระยะเวลา 1 วันนับตั้งแต่ในปี 2018 เป็นต้นมาทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับพลวัตของโลกอย่างชัดเจนขึ้น โดยพบว่าองศาการเอียงตัวของแกนโลกชั้นในนั้น นอกจากจะน้อยกว่าที่เคยเข้าใจกันมานับร้อยเท่าแล้ว ยังเป็นการเอียงตัวแบบคงที่โดยไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาด้วย การเอียงตัวในองศาดังกล่าวทำให้ทีมผู้วิจัยสันนิษฐานได้ว่า พื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแกนโลกชั้นใน น่าจะมีมวลสสารหนาแน่นสูงมากกว่าส่วนที่เหลือเล็กน้อย นอกจากนี้ข้อมูลดังกล่าวยังบ่งชี้ได้ว่าแกนโลกชั้นในซึ่งเป็นเหมือนกับลูกเหล็กแข็ง กับแกนโลกชั้นนอกที่เป็นโลหะหลอมเหลว มีค่าความหนาแน่นที่แตกต่างกันมาก อันที่จริงนักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งข้อสังเกตนี้ตั้งแต่ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 แล้ว ว่าการหมุนของแกนโลกชั้นในและเนื้อโลกน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขั้วหมุนของโลกเคลื่อนที่ไปรอบๆแกนหมุนเฉลี่ย โดยกินเวลายาวนานรอบละประมาณ 10 ปี แต่ผลการศึกษาล่าสุดชี้ว่าคาบการเคลื่อนที่ดังกล่าวควรอยู่ที่รอบละ 8.5 ปี โดยอาจจะยาวหรือสั้นกว่านั้นราว 75 วัน การเคลื่อนที่ของแกนหมุนและขั้วหมุนของโลก สามารถทำให้เวลา 1 วันที่มี 24 ชั่วโมง หดสั้นลงหรือยาวนานขึ้นได้เล็กน้อยในหลักวินาที แต่เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัย รวมทั้งสภาพชั้นบรรยากาศ กระแสน้ำในมหาสมุทร การเคลื่อนที่ของแผ่นทวีป และการละลายตัวของธารน้ำแข็ง ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อการกระจายตัวของมวลบนเปลือกโลก และการหมุนรอบตัวเองของโลก